ไปตามเหตุตามปัจจัยไง มึงไปเกิดตอนไหนมึงก็รับผลของการกระทำตอนนั้นน่ะ มันจะต้องตามไปยังไงทำไมมึงจะต้องให้นั่งรถทัวร์ไปเหรอ หรือต้องนั่งสิงคโปร์แอร์ไลน์ไป มันถึงจะนั่งเครื่องกับมึงไปได้หรือยังไง มันก็ไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งเหตุและผลของมัน การกระทำให้ชีวิตเรามันลาดเอียงเทเอียงไปสู่ภพหน้าใช่ไหมครับถ้าใช่ชีวิตเทเอียงไปฝ่ายเดรัจฉานก็จะเกิดเป็นเดรัจฉานใช่ไง เพื่อนเอาผัวเราต้องทำยังไงดีคะก็ให้มันไปสิไม่ต้องทำอะไรให้มันไป มันอยากได้ก็ให้มันไปสิมันอยู่ที่ผัวมึงอาจจะเลือกใครถ้าผัวมึงเลือกเพื่อนมึงมึงปล่อยมันไปถ้าผัวมึงเลือกมึงมึงก็ปล่อยเพื่อนมึงไป ปล่อยออกจากชีวิตมึงไปเลยมันจะไม่ใช่เพื่อนมึงอีกต่อไปง่ายนิดเดียว มึงจะคิดอะไรเยอะแยะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องไปตบตีลบราฆ่าฟันเหนื่อยใจเปล่าๆเจ็บเนื้อเจ็บตัวเปล่าๆอย่าไปปัญญาอ่อนตามใคร เอาชีวิตไปหาเงินเถอะเอาชีวิตไปทำให้ตัวเองรวยเถอะไปหาผัวใหม่ยังได้เลยถ้ามึงรวยอ่ะ มึงมีตังค์มากมึงหาผัวอยากได้แบบไหนมึงจิ้มเอาเลยชี้เอาเลยเนี่ย เลือกเอาเตาตัวไหนจะเอาอันไหนจะเอาหำอันไหนมึงเลือกเอาเลยถ้ามึงมีตังค์อ่ะ มึงจะให้มึงอยู่กับมันไปตลอดชีวิตก็ได้มึงจะสั่งไปซ้ายไปขวาก็ได้ถ้ามึงมีตังค์อ่ะเอาเวลาไปทำงานหาเงินเถอะ อย่ามาสนใจกับเรื่องพวกนี้มันมากแล้วเลย คนที่ดื่มทุกวันตายไปจะโดนน้ำร้อนลวกปากไม่เกี่ยวจ้า มึงก็ไปดูตามเหตุนะกูก็ไม่เคยไปนรกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงไหม มึงก็พิจารณาเอาแต่ถ้าไปนรกก็มีโอกาสจะโดนนะแต่ถ้าไปเกิดเป็นคนก็อาจจะรอดอย่างเงี้ย โชคมีจริงไหมคะโชคอะไรอ่ะ เมียไล่ออกจากบ้านบ่อยทำยังไงดีครับทำสันดานให้มันดีๆสิเขาจะได้ไม่ไล่มึงออกจากบ้าน ถ้าสันดานมึงดีเขาจะไล่มึงออกจากบ้านเหรอ เขาไม่เคลี้ยงกระโถนใส่ปากมึงก็บุญเท่าไหร่แล้วเขาแค่ไล่มึงออกจากบ้าน แล้วฝันถึงเหตุการณ์ข้างหน้าแล้วเกิดขึ้นจริงคือยังไงคะ ก็ไม่คือยังไง กูก็ฝันบ่อยสมัยก่อนกูฝันบ่อยมากแล้วเกิดขึ้นจริงด้วยคำถามคือแล้ว ยังไง การที่มึงรู้ล่วงหน้าก็ไม่ได้สามารถที่มึงจะไปแก้ไขอะไรได้นี่มันก็แค่รู้คือมึงจะเป็นผู้วิเศษเลยว่ากันเถอะเห็นแค่นี้คือวิเศษวิโสขึ้นมาเลยจะเป็นเทพเทวาให้ได้เป็นคนปกติไม่ได้แล้วตีนเหยียบสัมผัสพื้นดินไม่ได้แล้วจะห่อเหินเดินอากาศแล้วว่างั้นเถอะ มันเป็นอะไรกูไม่เข้าใจมึงจะไปปรุงแต่งทำไม เห็นก็เห็นไปสิมึงจะไปสนใจกับมันเพื่ออะไรมีประโยชน์อะไรการใช้ชีวิตมึงการที่มึงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจากการฝันมามันทำให้มึงรวยขึ้นเหรอ ก็เปล่ามันทำให้มึงหมดหนี้หมดสินไหมเปล่ามันทำให้ผัวมึงเนี่ยรักมึงมากขึ้นไหมก็ไม่อ้าวแล้วมึงจะไปสนใจทำไมกับความฝัน มึงควรสนใจกับสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมึงไม่ใช่ไปสนใจกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยกับชีวิตมึง สนใจทำไมอะความฝันกูไม่เข้าใจเลยอะทำไปเพื่ออะไร ไม่มีประโยชน์เลย ทำยังไงครับอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสัก5 ใบถ้าเขารู้กันนะ เขารวยกันไปหมดแล้ว ถ้ากูรู้กูก็รวยไปแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งสัก5 ใบ มึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า ฮะ ถ้ามันมีวิธีทำให้ถูกได้จริงกองสลากไม่เจ๊งมาแล้วเหรอ ถ้ามันมีวิธีทำให้ถูกได้จริงป่านนี้คนในประเทศไทยมันรวยกันหมดแล้ว เนี่ยความปัญญาอ่อนความโง่ของมึงไม่แปลกใจที่ยังจนอยู่นะ สมควรแก่การจนต่อไปเนี่ยความปัญญาอ่อนของพวกมึงจำไว้เนี่ยแล้วมึงจะไม่ให้กูด่า กูด่าเพราะกูเตือนสติมึง มึงจะไปทำยังไงให้มันถูกรางวัลที่หนึ่งได้ คนที่มันถูกมันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำอะไรมาแล้วมึงจะไปหาวิธีอะไร ถ้ามันมีวิธีป่านนี้รวยทั้งประเทศไปแล้ว กองสลากมันจะรวยเหรอทุกวันนี้มันต้องเจ๊งสิ เพราะมันมีวิธีในการทำให้ตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง5 ใบเนี่ยความโง่ของมึง สมควรกับการโดนด่าเนี่ยมึงตอบกูสิ ถ้าโง่ขนาดนี้ก็ไม่แปลกเลยที่จนมัวแต่มาขวนขวายในการถูกหาวิธีในการถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ทำไมมึงไม่ถามวิธีในการทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ทำไมมึงไม่ถามในการพัฒนาศักยภาพตัวเองให้มีสติสัมปชัญญะในการทำงานหาเงินได้อย่างเจริญรุ่งเรือง ทำไมมึงไม่ถามหาวิธีการสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวเองมีความร่ำรวยเงินทอง ทำไมมึงตั้งคำถามแบบนี้ถ้ามึงตั้งคำถามแบบนี้วันหนึ่งมึงจะรวย แต่ถ้ามึงตั้งคำถามว่าจะทำยังไงให้ถูกรางวัลที่หนึ่งจะทำยังไงให้ถูกหวยมึงจนตลอดชีพกูบอกให้ไม่มีวันรวยได้เลย คำถามมึงอะบ่งบอกถึงสันดานบ่งบอกถึงชีวิตเลย ว่าโง่ไม่มีความฉลาดอยู่เลย ไปพัฒนาตัวเองใหม่ให้มีความฉลาด ไปพัฒนาความรู้ความสามารถไปพัฒนาเหตุและผลในสติสัมปชัญญะตัวเอง ตรรกะมึงนะไม่ได้มีเหตุผลเลยไปพัฒนาให้ตัวเองมีเหตุผลให้ได้ เมื่อมึงมีเหตุผลมึงจะไม่ตรรกะวิบัติแบบนี้มึงจะไม่มาตั้งคำถามแบบนี้ ยังมีหน้ามาถามหวยกูอีกเลยกูจะตีปากเขาให้กูด่าขนาดนี้ยังมาถามหวยอีกนะ ผัวไม่สนใจทำไงดีคะอยู่แต่กับเพื่อนมึงก็เลิกกับมันสิ ไม่งั้นมึงก็เปลี่ยนสถานะตัวเองเป็นเพื่อนมันซะ มันจะได้อยู่กับมึงไปตลอดไง